โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมป arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาหาเจ้าตัวซองจินอูนะครับที่เป็นเจ้าตัวแวมไพร์เนาะหรือว่านี่เลย อ่ะฮาโลวีน Monarch นะทุกคนพี่ขอเรียกว่าซองฮาโลวีนแล้วกันนะครับระดับ R บวกเนาะเห็นน้องเนี่ยทักกันเข้ามาใน Discord พี่เยอะมากนะว่ามันหายังไงพี่ผมหายังไงก็หาไม่เจอสักที ซึ่ง EP เนี้ยพี่จะมาบอกวิธีการหานะครับว่าหายังไงแล้วก็สำหรับ relic ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เดี๋ยวพี่ไปบอกวิธีหาด้วยเนาะแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมมาทุกคนครับก็ตั้งแต่ช่วงตี 4ใช่ไหมเอ้ยตี 5ดิมันอัปเดตช่วงตี 5เนาะพี่ทำการสรุปอัปเดตไปให้เรียบร้อยแล้วเนาะใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับที่พี่สรุปอัปเดตให้เนาะพี่ต้องบอกก่อนนะครับที่พี่สรุปไปเมื่อวานเนี่ยบั๊กเยอะมากพี่ต้องบอกใช้คำว่ามากๆเลยนะสำหรับบั๊กนะครับก็สำหรับตอนนี้นะที่พี่อัดคลิปอยู่เป็นเวลา6โมงเย็นครับซึ่งเขาทำการแก้บั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีโค้ดใหม่มาด้วยทุกคน ซึ่งเจ้าตัวโค้ดเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับเป็นโค้ดพิเศษเนาะมันจะไม่สามารถใส่ได้ทุกคนนะอันนี้ย้ำก่อนนะครับสำหรับโค้ดเนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผม <laughs> ด้านหน้านี้เลยนะสำหรับโค้ดนี้หลังจากที่เราใส่แล้วเราจะได้เจ้าตัวซองจินอูฮาโลวีนตัวนี้ครับผมนี่เจ้าตัว Monarch ฮาโลวีนฮาโลวีน Monarch เนาะที่เป็น rank R บวกแต่เงื่อนไขของเขานะครับต้องเป็น rank GR บวกขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใส่โค้ดนี้ได้เนาะอันนี้เป็นเงื่อนไขพิเศษเลยนะครับใครที่ต่ำกว่า rank GR บวกเนี่ยโค้ดนี้ใส่ไปมันจะไม่ทำงานเนาะมันจะไม่ได้เจ้าตัวซอง R บวกตัวนี้นะพี่ต้องบอกก่อนนะครับต้องใส่ก่อนนะอันนี้จะเป็นตัวแจกฟรีครับแล้วก็วิธีการหาเจ้าตัวซอง R บวกนะครับเห็นใน Discord เนี่ยทักกันเข้ามาประมาณ 5-6 คนเลยนะว่าพี่มันหายังไงนะผมหายังไงก็หาไม่เจอ คือเจ้าตัวซองนะครับไม่สามารถหาใน map ได้นะอันนี้พี่ต้องย้ำก่อนนะครับเราต้องรออีเวนต์เท่านั้นนะนี่มันจะเป็นอีเวนต์โรงพยาบาลครับนี่เกิดพอดีเลยทุกคนประตูม่วงๆให้เรามาที่เกาะฮาโลวีนนะเป็นเกาะอีเวนต์ใหม่นะครับตรงนี้เลยเนาะก็เวลาเกิดของเจ้าตัวอีเวนต์นี้นะครับมันจะเกิดทุกๆ30 นาทีนะทุกคนครับอ่ะก็ยกตัวอย่างตอนนี้พี่อัดอยู่ช่วง6โมงใช่ไหมมันจะเกิด6โมง1ครั้งนะครับแล้วก็ไปเกิดอีกทีก็คือ6โมง30อะไรแบบนี้ก็คือ30นาทีเกิด1ครั้งก็ย้ำก่อนนะทุกครั้งที่อีเวนต์เกิดมาเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ14นาทีเท่านั้นนะครับเกิดสมมุติตอนนี้เกิด6โมงใช่ไหมก็จะไปหมดอีกทีก็คือ6โมง14นะครับ gate ก็จะปิดไปเนาะถามว่าเล่นอีเวนต์นี้มันจะได้อะไรหลักๆเลยนะครับสิ่งที่จะได้เนี่ยพี่อยากให้โฟกัสที่เจ้าตัว candy นะทุกคนครับ candy กับเจ้าตัวเหรียญ Spooky เนี่ยทุกคนครับ <laughs> ต้องโฟกัส2อย่างนี้นะให้ใส่เป็นเซต drop ไปก็ดีนะครับให้เก็บ2อันเนี้ยเยอะๆมาก่อนนะอ่ะก็ทำไมพี่ถึงให้เก็บนะครับเพราะว่าเวลาเราลงเจ้าตัว dungeon ใหม่ตรงนี้นะครับพี่ขอเรียกว่า dungeon โรงพยาบาลร้างแล้วกันเนาะเราจะมีโอกาสสกัดเงานะครับที่เป็นของอีเวนต์ฮาโลวีนได้ทุกตัวครับผมถ้าสมมุติเราไป rank ตัวละครหลักเนี่ยเป็น rank UR บวกแบบนี้ใช่ไหมแบบพี่มีนะครับเราจะสามารถสกัดได้สูงสุดคือ rank R ส่วนเงาที่เราจะหาเนี่ยมันจะมีประมาณ5ตัวหลักๆด้วยกันครับเงาที่เราจะหาเนาะอ่ะตัวแรกเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวแฟงเก้นตัวนี้นะทุกคนครับอ่ะแฟงเก้นนะตัวที่2เป็นเจ้าตัวโครงกระดูกตรงนี้เลย ตัวที่ 3 เป็นชาแฮอินครับจะเป็นตัวนี้ ส่วนตัวที่4อ่ะเป็นเจ้าตัวมดเนาะใส่ชุดฮาโลวีนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอีกริดดำหลักๆเลยตัวที่เราจะใช้เนี่ยจะมีแค่ 5 ตัวนี้เท่านั้นนะอ่ะซึ่งใน gate dungeon ตัวเนี้ยใน gate โรงพยาบาลตัวเนี้ยมีทุกตัวครับพี่ต้องบอกก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะหลังจากที่เราเข้ามาใน dungeon นะครับพี่บอกก่อนนะว่า dungeon เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย แต่ว่ามันจะสุ่มห้องมานะครับรอบที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้มันได้25ห้องนะบางทีก็21ครับทุกคนบางที21บางที33เนาะบางคนเนี่ยไปพุ่งไปสูงสุดที่เมื่อเช้าที่พี่เล่นเนี่ย40เลยทุกคนไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับเห็นคนเนี่ยไปถามแอดมินอยู่ว่ามันมี40ห้องเลยเหรอก็ค่อนข้างที่จะดีนะถ้า40ห้องสำหรับสายเก็บ candy นะครับนี่มอนอย่างที่พี่บอกเนาะก็จะมีมอนในอีเวนต์ฮาโลวีนทุกตัวนะครับตัวไหนที่ไม่เอาเนี่ยเรากดสกัดทิ้งไปได้เลยนะตัวไหนที่เอาเนี่ยเราจะสกัดเงานะครับแต่พี่ขอเปลี่ยนเป็นเซตสกัดเงาก่อนแล้วกันทุกคนนี่เป็นเซตนี้เลยนะครับแล้วก็จะลองทำการเนี่ย พุ่งไปให้ดูก่อนทุกคนนี่เลย ไปแบบนี้เลยครับมันจะเป็นทางตรงนะเจียนเนี่ยมันจะเป็นทางตรงนะครับนี่ได้มาแล้วทุกคน rank R นะครับ อันนี้มันเป็นการสกัดเงาเนาะ ซึ่งตัวที่เราจะเอามีแค่5ตัวนะที่พี่ได้บอกไปนะครับแฟงเก้นโครงกระดูกชาไฮอิน มดแฟงเก้นก็ได้ rank R มาละ มดแล้วก็เจ้าตัว อีกริดนะมันจะมีทั้งหมด5ตัวอยู่แล้วครับในนี้มันจะเป็นบอสเนาะเป็นบอสของแต่ละช่องนะ โอเคโอ้อันนี้ได้เป็น HGM บวกครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับบอสตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นชาไฮอินนะ ส่วนใหญ่เนี่ยชาไฮอินจะหาง่ายสุดครับเพราะว่าชาไฮอินหาได้2แบบเนาะ หาจากตัวนี้ก็ได้แล้วก็ไปหาจากเจ้าตัวอีเวนต์ใหม่อีกอีเวนต์หนึ่งก็ได้นะชาไฮอินเดี๋ยวพี่พาไปดูว่ามันคืออีเวนต์อะไร ปึ๊บ วันนี้ค่อนข้างที่จะเสียงหนวกหูหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตวนไปก่อนครับ นี่ทุกคนชายอินก็ได้ rank R มาเราวนประมาณนี้เลยครับวนไปเรื่อยเนาะอย่างที่พี่บอกไปว่า dungeon ตัวนี้มันจะอยู่แค่14นาทีเท่านั้นนะครับเกิดทุก30นาทีแล้วก็จะอยู่แค่14นาทีก็จะหายไปเนาะก็หลังจากที่เราลงมานะครับทุกคนได้เงาทั้งหมดเนี่ย5ตัวแล้วนะ5ตัวที่ต้องการนะครับอย่างที่บอกนะให้เราเนี่ยมาที่เกาะฮาโลวีนนะครับเกาะเดิมเลยเนาะให้มาที่เจ้าตัวนี่เลยฮาโลวีนครับนะครับที่เป็นเจ้าตัวชายอินใส่ชุดฮาโลวีนตรงนี้เนาะชุดแม่มดนะครับเข้าไปได้เลยอ่ะนี่เลยนะมันจะใช้ทั้งหมด5ตัวนะครับก็พี่ต้องย้ำก่อนนะว่าทั้งหมด5ตัวที่เราจะใช้เนี่ยนะครับมันจะนับจาก rank ที่ต่ำที่สุดที่เราใส่ไปนะสมมติอ่ะพี่ใส่เป็น rank R ทั้งหมดทุกตัวใช่ไหมครับทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเนาะ rank R อ่ะตัวนี้ก็ rank R ตัวนี้ rank R แล้วก็ตัวสุดท้าย rank R เจ้าตัวซองจินอูฮาโลวีนนะครับเราก็จะได้เป็น rank R มาถ้าสมมุติเราใส่เป็น rank R บวกทั้งหมดนะครับเราก็จะได้เป็น rank R บวกมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มี R บวกทั้งหมดหรอกเพราะว่าเราสามารถสกัดได้สูงสุดคือ rank R เนาะอ่ะก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น rank R นะครับแต่นะครับผมพี่ต้องย้ำก่อนว่าแต่ถ้าสมมุติเราใส่ตัวไหนตัวหนึ่งที่เป็น rank ที่ต่ำที่สุดนะต่อให้ทุกคนใส่เป็น rank R ทุกตัวเนี่ยมันจะวัดจาก rank ที่ต่ำที่สุดที่เราใส่นะครับสมมุติพี่ยกตัวอย่างนะพี่ใส่แฟงเก้นเป็น rank HGM นะครับอ่ะตัวซองจินอูที่ craft ได้เนี่ยก็จะเป็น HGM นะต่อให้ทุกตัวเนี่ยที่พี่ใส่เป็น rank เนี่ยคือ R ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าแค่แฟงเก้นเนี่ยตัวเดียวที่เป็น rank HGM ย้ำก่อนว่ามันจะนับจาก rank ที่ต่ำที่สุดที่เราใส่ไปเนาะ ถ้าพี่ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติแฟงเกนเมื่อกี้ HGM ใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็น HGM บวก เห็นไหมก็จะเปลี่ยนเป็น HGM บวกเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าแฟงเกนใส่เป็น rank R ก็จะกลับมาเป็น rank R แต่ถ้าตัวอื่นไม่มีเป็น rank R ใส่ HGM บวกเห็นไหมสำหรับตัว craft นะครับหรือว่าซองจินอูมันก็จะวัดจาก rank ที่ต่ำที่สุดที่เรา craft ไปเนาะเดี๋ยวพี่จะ craft ให้ดูสักหนึ่งตัวแล้วกันพี่จะ craft เป็น rank R มาเนาะนี่เลย เห็นไหมทุกคนอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับว่า candy มันสำคัญเนาะมันจะใช้ craft ต่อตัวเนี่ย50 candy เลยทุกคนครับแล้วก็เจ้าตัวเหรียญเนี่ย350ค่อนข้างที่จะใช้เยอะ craft ไปเลยทุกคนนี่ย้ำก่อนนะครับว่าเราต้อง craft เจ้าตัวซองจินอูฮาโลวีนเนี่ยทั้งหมด 6 ตัวนะครับผมต้อง craft 6 ตัวนะถ้าเราอยากได้ rank R บวกนะครับหลังจากที่ craft มาทั้งหมด 6 ตัวแล้วเนี่ยให้ทุกคนไปที่เจ้าตัว guild hall ครับนี่เลยมาที่ guild hall นะครับแล้วก็มาลงที่เจ้าตัว Shadow Upgrader ตรงนี้ครับนี่เลยเราต้องเอาตัวของเขาเนี่ยมาทำการ craft อีกรอบหนึ่งนะทุกคนครับนอกจากจะ craft เมื่อกี้แล้วยังมีอีก craft อีกหนึ่งรอบนะนี่ เอาทั้งหมด 6 ตัวที่เรา craft ได้เมื่อกี้เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนี่นะซองจินอู rank R นะครับ6ตัว เดี๋ยวเอามา craft เลยครับทำเป็น rank R บวกนะนี่คือขั้นตอนในการทำ rank R บวกของเจ้าตัวฮาโลวีนโมนาดนะทุกคนครับของที่ต้องใช้ก็จะมีผงนะครับ 1,549 แล้วก็ Legendary Core อีก 3 นะครับ ticket ที่ต้องใช้ 154 ครับของ 2 อันข้างบนเนี่ยไม่มีปัญหาครับส่วนของที่มีปัญหาคือ ticket ด้านล่างทุกคนใช้เยอะมากก็ craft ไปเลยครับประมาณนี้ ปั๊บนี่เราก็จะได้มาเจ้าตัวซองจินอู rank R บวกแบบนี้เลยก็หลังจากที่เรา craft มาทุกคนครับนี่เลยจงตื่นนี่หน้าตาเงาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับเจ้าตัวฮาโลวีนโมนาดนะหรือว่าซองจินอูแวมไพร์ที่เขาเรียกกันเนาะเดี๋ยวเรามาดู damage คร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันครับนี่เลยหลังจากที่เรา craft มาตอนนี้พี่ฟาร์มจนตันเป็นที่เรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว stat นะครับนี่ rank M เนาะแล้วก็ฉายานะครับ max นะ damage ที่เขาทำได้นะครับอยู่ที่ 221.00 QIVG นะทุกคนครับค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ อันนี้สำหรับ damage นะครับส่วน DPS ทุกคนมาเดี๋ยวเราลอง DPS กันครับว่าเจ้าตัวซองจินอูเนี่ยทำ DPS อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่คือเงาที่ดีที่สุดนะครับของ patch นี้เนาะ สำหรับ DPS ที่เขาทำได้ทุกคนดูดิ 1.6 เท่าไหร่เมื่อกี้ 1.6 นะประมาณ 1.60 SX SXVG เป็นค่าอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นค่าใหม่นะครับค่อนข้างที่จะสูงนะแล้วก็ในเรื่องของ Effect Ultimate ครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าเป็นยังไงนะ อันนี้จะเป็น Effect Ultimate นะครับ โอ้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ปกติเนี่ยซองจินอูจะใช้ดาบฟันนะครับอันนี้เหมือนใช้เจ้าตัวแวมไพร์โลหิตนะทุกคน <laughs> นี่เลือดของมนุษย์แวมไพร์นะครับในการฟันชิงชิงชิงแบบนี้โอ้สวยนี่ทำไปเล่นไป แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่น้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆเจ้าตัว relic ใหม่นะครับในตัวนี่เลย dungeon ใหม่เนาะหรือว่าเจ้าตัวอีเวนต์ใหม่นะครับมันหายังไงใช่ไหมทุกคนครับเมื่อเช้าที่พี่ได้สรุปอัปเดตไปเนี่ยมัน bug อยู่ตอนนี้เขาแก้มาแล้วนะ relic ใหม่ที่มีเนี่ยจะมีทั้งหมด4อันด้วยกันนะครับนี่จะมีมือเนาะ1อันนะครับสมุดหมวกแล้วก็มงกุฎนะทุกคนอันดีสุดเนี่ยจะเป็นมงกุฎนะครับวิธีการหา relic เนี่ยคือง่ายมากๆทุกคนครับก็ให้เราเนี่ยกดเล่นไปเลยนะหลังจากที่เรากดเล่นมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4ระดับให้เราเลือกเล่นนะครับมันจะมี easy normal นะครับ hard แล้วก็ insane นะทุกคนครับ มีทั้งหมด 4 ระดับเนาะทุกระดับเนี่ยมันจะมีแค่ 100 ชั้นนะสังเกตข้อความข้างล่างนี้นะครับมันจะมีแค่ 100 ชั้นเท่านั้นนะวิธีการรับเจ้าตัว relic เนี่ยมีแค่วิธีเดียวครับเราต้องผ่าน wave ที่ 100 หรือว่าเจ้าตัวที่ 100แหละทุกคนเราจะมีโอกาสได้นะครับแค่ 11% เนาะแล้ว relic แต่ละอันเนี่ยมันอยู่อันไหนบ้างระดับ Easy นะทุกคนครับพี่จะเริ่มตั้งแต่ระดับ Easy ก่อนนะระดับ Easy เนี่ยมันจะได้เจ้าตัวนี้มาครับทุกคนเป็นมือเนาะอันนี้พี่ได้มาแล้วเนาะอันนี้จะอยู่ในระดับ Easy นะครับเลื่อนมาเป็นระดับ normal ครับ normal เนี่ยจะได้เป็นเจ้าตัวสมุดตรงนี้ครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็ระดับ hard ครับทุกคนระดับ hard เนี่ยมันจะได้เป็นตัวหมวกครับ <laughs> แล้วก็ระดับสุดท้ายเลย insane นะ insane เนี่ยจะได้มงกุฎเห็นเขาบอกว่าระดับสุดท้ายเนี่ยยังไม่มีใครสามารถผ่านได้นะทุกคนครับเพราะว่า damage แต่ละคนเนี่ยยังไม่ถึงได้อย่างมากเนี่ยก็ระดับ hard เนาะเดี๋ยวพี่จะลองลงระดับ easy ให้ดูครับทุกคนว่ามันเป็นยังไงเนาะลงสัก100ชั้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะ drop ให้หรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ลองลงให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน หลังจากที่เราเข้ามาในอีเวนต์เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเป็น wave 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 แบบนี้เนาะแต่ละ wave เนี่ยจะมีแค่1ตัวนะถ้าเราตีแบบนี้ปึ๊บอ่ะมันก็จะไปตัวที่2แบบนี้เลยก็สำหรับอีเวนต์เนี้ยทุกคนนอกจากเจ้าตัว relic ที่จะ drop แล้วนะมันยังจะมีเงาที่สามารถ drop ได้ด้วยนะครับสำหรับเงาเนี่ยมันจะ drop ทุกๆ wave ที่25นะทุกคนก็คือ25 50 75แล้วก็100นะแต่ละ wave เนี่ยมันจะสุ่ม drop มาทุกคนไม่ใช่ drop 100%นะครับสุ่ม drop มาเนาะถ้าใครโชคดีหน่อยเนี่ยจะได้ rank R ไปเลยนะครับแต่ถ้าโชคดีมากๆเลยทุกคนจะได้ถึง R บวกไปเลยนะพี่ก็เคยได้ R บวกมาแล้วเจ้าตัวชาไฮอินนะครับแล้วก็ตีแบบนี้ไปเรื่อยครับทุกคนนี่จนถึง100 wave ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ลองลงให้ดูก่อนนะครับผมก็ระหว่างที่เรารอแบบนี้นะทุกคนพี่ต้องขอฝากสปอนเซอร์ไปด้วยนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop เนาะนี่เลยมีบริการรับฟาร์มนะครับ gift game pass เติม Robux แล้วนอกจากร้าน Nemo เนี่ยยังมีแอป ugphone นะครับนี่ที่เป็นสปอนเซอร์ของพี่มายาวนานมากๆนะพี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์2เจ้าเนาะหากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ description แล้วก็เมนต์แรกนะครับผม96 97 98 99 100เรียบร้อยครับรอบนี้ไม่ได้ทุกคน <laughs> รอบนี้ไม่ได้นะก็เราลงแบบนี้ไปเรื่อยครับถ้าใครอยากได้ relic เนาะอันนี้วิธีการหา relic ใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว relic ที่อัพเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็มันจะเหลืออีก relic นึงใช่ไหมน้องๆเนี่ยอาจจะสงสัยอยู่นะครับว่าแล้วอีกอันนึงล่ะพี่มันหาจากไหนอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อน เมื่อกี้ที่เราลงไปเนี่ยเราจะได้อ่ะมงกุฎอีกอันนึงเนาะที่พี่ยังไม่ได้นะครับนอกนั้นได้หมดแล้วอ่ะแล้วเหลืออันสุดท้ายนี่ เห็นน้องเนี่ยแคปมาให้พี่ดูอยู่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยหาจากไหนนะครับยังไม่มีใครรู้เนาะก็สำหรับอันสุดท้ายเนี่ยทุกคนมันจะเป็นเจ้าตัวอีเวนต์ฟักทองนะ สำหรับคลิปสรุปอัปเดตเนี่ยพี่ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าอีเวนต์ฟักทองเนี่ยมันเล่นยังไงเนาะทุกๆ2นาทีนะครับมันจะมีฟักทองเนี่ยสุ่มเกิดนะทุกเกาะนะครับนี่ทุกเกาะเลย เราสามารถนะครับบินหาได้เนาะแต่ว่าพี่คิดว่าไม่ต้องบินครับมันขี้เกียจนี่โอ้ฟักทองเกิดพอดีทุกคนนี่โคตรโชคดีเลยนี่มันจะมีฟักทองเกิดแบบนี้ครับมันจะเป็นวงสีม่วงๆขึ้นแบบนี้เนาะในฟักทองตัวนี้นะครับหลังจากที่เรารับเนี่ยเรามีโอกาสได้เจ้าตัว relic นะครับอันสุดท้ายเนาะซึ่งเป็น relic ค้างคาวนะทุกคนแล้วก็นอกจาก relic เนี่ยยังมีสัตว์ขี่ด้วยนะครับแต่พี่ยังไม่รู้ว่าสัตว์ขี่ตัวนั้นเนี่ยคือตัวอะไรนะกด E รับครับ โอ้ไม่ได้ทุกคนนี่ของที่ได้จะอยู่ด้านล่างนี่เลย พี่ได้เป็นเหรียญมาแล้วก็ candy นะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว relic นะครับที่พี่ได้มาเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับว่ามันจะลงได้แค่ 3 ระดับเท่านั้นนะ ซึ่งระดับยากสุดเนี่ยที่เป็นมงกุฎเนี่ยยังไม่มีใครสามารถผ่านได้อันแรกเนี่ย easy ครับจะเป็นตัวนี้รูปมือนะครับ มันจะบวกในเรื่องของเจ้าตัว Shadow Level มา 50 เลยทุกคน แล้วก็มี gem กับ cash drop นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเงินกับเพชรเนาะก็สามารถ drop ได้นะ อันนี้ก็ดีนะครับค่อนข้างที่จะดีเลย อันที่2นะครับระดับ normal เนี่ยจะ drop เป็นสมุดนะครับ สมุดเนี่ยอ่ะก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันทุกคน บวกในเรื่องของเจ้าตัว Shadow Level 46 ครับ Weapon Damage 231 แล้วก็ EXP ทุกคนบวกมา 31%ครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ แล้วก็ระดับ Hard ครับทุกคน นี่จะเป็นหมวกแม่มดตัวนี้เลย บวก Shadow Level มา 60 ครับ Weapon Damage 672 แล้วก็มี Arise Luck เลยทุกคนครับ ไม่ใช่ Arise Luck ดิ ต้องใช้คำว่า Rank Up Luck โดนก็คือสกัดเงาข้าม rank นั่นแหละ อยู่ที่ 315 นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมาก ส่วนอันที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวมงกุฎครับ ซึ่งมงกุฎเนี่ยยังไม่มีใครสามารถหาได้เนาะค้างคาวเนี่ยมันสามารถหาได้แล้วนะจากอีเวนต์ฟักทองแต่พี่เนี่ยเปิดไปหลายอันแล้วก็ยังไม่ได้เหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ออกค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยโอเคครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเจ้าตัวซองจินอูที่เป็น rank R บวกนะครับใน patch นี้เนาะนี่เลย เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ relic ใหม่เนาะที่พี่ได้บอกไปนะครับ วิธีการหามีคร่าวๆประมาณนี้เลยครับ ก็อย่าลืมนะมาหากันด้วยนะครับสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนเนาะแอดมินแจ้งไว้ก็คือจะหมดสิ้นเดือนนี้นะ พี่คิดว่าน่าจะประมาณวันที่ 30 31 ครับ อีเวนต์น่าจะหมด โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้เลย ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย แล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย